หมูหมูหมู เอาน้ำไปด้วย นี่นะคะ นี้เราก็จะใส่ปิ่นโตนะคะ เก็บไว้ใส่บาตรนะคะ เก็บไว้ใส่บาตรนะคะ นี่นะคะ หนึ่งปิ่นโตนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราตักใส่อันนี้นะคะ ใส่ถาดนี้ นะคะ มากินข้าวกันนะคะ อันนี้ตักให้เพื่อนๆนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ Hello Hello my friend เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ทักใครต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ทุกวันเราก็จะมีเมนูอร่อยๆนะคะ น้ำมันจะเยอะไป น้ำมันจะเยอะไป เดี๋ยวมันจะเหี่ย มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ โอเค พอละ พอแล้วนะคะ น่าจะพอกินอยู่ จะกินไม่หมดซะด้วยซ้ำไป ไม่ใช่เจ้าจะพอกินนะ จะกินไม่หมดนะ <laughs> โอ๊ย น้ำลายไหล น้ำลายเหี่ย มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้วางไว้หน่อย เดี๋ยวมันจะหกไหมเนี่ย มันเอียง มันเอียง มันจะเอียง มันจะเอียง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะ เดือดแล้ว ฟักทองแกงบวดนะคะ บวดฟักทองอร่อยอร่อย ใส่น้ำกะทิที่เหลือเลยนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ ขอใส่น้ำกะทิแกงบวดเลยนะคะ เพราะว่ามันเดือดแล้ว นี่ ขอบคุณนะคะ เอเค โอ้ยใครมามั่งเนี่ย <laughs> พี่กาแฟขอบคุณนะคะยายเล็กสวัสดีพี่กาแฟนะคะยายเล็กมาค่ะยายเล็กได้เมนูอะไรกินคะเนี่ยเก๋ได้เมนูของหวานนี่น่ากินมากเลยดู อยู่ไกลไปไหม โอ้ยอร่อยอร่อย ฟักทองแบบ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะน้องเอสน้องเอส <laughs> เสียงเงียบอ้าวเหรอ ลืม <laughs> ขอโทษทีเมื่อกี้ปิดเสียงตอนที่เขา มาหาเสียงไง ปิดเสียงไว้เลยลืมไปเลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเอา หม้อแกง ถอยหนีก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณน้องเอสนะคะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เสียงรถแห่มาไง ก็เลยปิดเสียงไว้ นี่ ประมาณนี้ ขาดอะไรอีกไหมน้อง น้องเอสมากินแกงบวดฟักทองบวดฟักทองอร่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะพี่กาแฟสวัสดีค่ะ โอ้พี่ไก่ยังอยู่ <laughs> คุณยาย่าคุณยาย่าหญิงสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะไม่ได้ทักใครหรืออะไรต้องขอเอาโทษขออภัยด้วยนะคะป้าปูสวัสดีค่ะ เสียงคือเงียบ <laughs> ปิดไมค์ไม่ยอมเปิด <laughs> ขอบคุณนะคะที่บอกนะคะ ลืมจริงๆขอบคุณหลายๆนะคะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ